ซุ่มก่อนซุ่มก่อน สากอันตรายเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับส่องเบาสอนเท่าไหร่ มาฮอดแล้วก็มาเจรจากันก่อนงวดหน้าที่ว่าสิไปลักษณะจังใด
วางแผนวางแผนพี่น้อง
เอาแต่
วางแผนไว้
วางแผน
ว่าเฮาอยู่หันปึ๊บอยู่ต้นอยู่คา
อืม
วางแผน
มันคือบ่เข้าซะนะเฮาอยู่หนทางมันไปจังได ต่อออกทางพุ่นหลายต่อออกทางทงผู้หลาย
อ่าก่อนเพิ่นพิจารณาไปล่ะ
มันมันก็เลยบ่ขึ้นมาพี
งวดหน้ามึงเซ็ตงวดหน้านี่ กราบสวัสดี เอฟ ซี ผู้รับชมช่องบ่าวสอนท่าไร่ วันนี้ก็มาหาต่อคือเก่าครับกับทีมงาน นี่ บ่าวมาด
ครับเห็นเหรอ
ห้างแรกก็ถ่ายไปคลิปสั้นให้เบิ่งครับ นี่ห้างที่สี่ครับห้างที่สามเขากำลังไปเอาอยู่ นี่พอแล้วครับนี่ ก็เป็นต่อแดงห้างนี่ ก็เลยบ่ใหญ่ปานใด ก็ซ้ำลูกฟุตบอลอยู่แล้ววะ นี่ครับ เนี่ยเห็นมันพุดขึ้นมาจากต่อไม้นี่ มันอยู่ใสเหรอวะ นี่ได้บินขึ้นมาไกลๆนี่ เอาต่อน้ำ ต่อเป็นขอนดอกนี่ซ้ำเห็นครับ บรรยากาศ บ้านๆเฮาน้ำปลาน้ำดงไปเสียละ เสียนหาต่อก็ได้ ครับ ทีมงานกำลังไปเบิ่งทางพุ่นอยู่ มาพออีกแล้วครับในห้างที่หกมือนี่ พูนครับ สูงอีกเลยพี่น้องพูน โอ้ อยู่สูงพูน จนได้ขึ้นต้นไม้เอาพูน ว่าจะขึ้นกอเอาเลยท่าน พูน
มองใส่สูทเป็นหยังขวาเลย
กำลังเด กำลังเดไม้ไว้พูน สากนี่มีกายกรรมนะครับสาก ไปไปมวยปีนนะจ๊ะกะ
มวย
มวยขึ้นต้นไม้อ่ะ
มวยยังไงน่ะตาตอมเนี่ยน่ะ
มวยตาต้อมเป็นละเป็นผู้เห็นคือเก่าละ ย่ำใดก็ได้ <laughs> บักภาคได้นี่อยู่นี่ อุ้ย ห้างที่หกครับแต่ว่าท้ายบ่ได้นั่นดอกแยกกันหา ใส่สุดถึงต้นไม้บัด เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย สากนี่ไปเอาโทรศัพท์มาติล่ะ มัดไปโทรศัพท์มาไหม สากเด็ด เออใส่ใส่ใส่
มันลงเลยบ้าน
ผู้
เอาอีกแล้วซุ่มขึ้นเบิ่งอีกแล้วโอ้ในการเนี่ยว่าใครเนี่ยเอาขึ้นอีกแล้ว
สากเด็ดนะ เล่นกายกรรมแล้วครับ ตกอุบบ่นี่
เอาแล้ว
เบิ่งฉากงามๆพี่น้องเอ้ย
ลมก็มาพอลม
ฉากนี่ล่มก็ล่มไม้ก็นัก นักเล็ก กึบจั่วเตรียมเลยพี่น้องเตรียมเลยพี่น้อง
เยี่ยม
บ่ลงเว้ย
เยี่ยมไม่ยังกันนะไม่ยังกันนะ
บ่ขาดพี่น้อง
ยังจักมันยังดอกอันนี้อยู่นี่
ซุ่มก่อนซุ่มก่อน <laughs> สากอันตรายเนาะ
เบาเบาเย็นเย็น เย็นเย็นจานใจเย็น
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะ ทีมงานขึ้นกกไหม
หาเห็นอยู่บ่ล่ะ มันเหลือตอนหนึ่งอยู่ในแม่นบ่ มันเหลือตอนหนึ่งเหรอ
โอ้เต็มดีไป
ตกตกลงไปทางทางใน
โอ้ยพี่อยากเรียนไปเนาะ
สากเด็ดไปไหมมัดไปไหม
โอ้ยอยู่ใต้พี่นะอยู่พื้นพี่นะ
ไปไหมไปไหม บรรยากาศครับป่ามันครับ ทีมงานห้อง
แม่นหรือมาว่าซ้ำนั่น เออนั่นแหละนั่นแหละ เออนั่นแหละ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
มันบนหนีเลย
โอ้ครับพุ่นนะแม่บ่หนีเลยโอ้โหเอารถบ่ได้เด้ มันเสียรถบ่ได้นี่ ผู้หนึ่งใส่สุดผู้หนึ่งบ่ใส่สุดแล่นมาใส่กันมันนี่ไหม มันบ่
เกือบเกือบ
มันบ่ฉากดิ
เกือบ
เอาลงมาแล้วนะครับนี่
นี่เด้อนี่เด้อ
สำเร็จละ
โยนเข้าไปให้เด้อ
ห้างที่หกของมือมือนี่
เด้อเด้อเด้อ
ใส่เบิ่งดูหัวนะ มาปัดเบิ่งนั่นนี่
วางวางวาง
เต็มบ่เดี๋ยวนี้โอ้แม่ก็หลายบาท พูดพูดแม่
อะไรอยู่ แต่ว่ามันน่าจะเหลืออีกนะ เอ๊ะไปซ่อมมึงดูเอ๊ะ น่าจะมีอีกเลย
เอาไปเอามาแต่ใส่นี่ครับมื้อนี้ ดาวไล ได้จักห้าง
เดี๋ยว ยังบ่น้อย
ได้จักห้าง
สี่ห้าห้างนี่นะ
ห้าห้าง แต่ว่าก็มีแต่ห้างรุ่นกลางเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ ถึงไล่ไปดอกหนึง
ฮะ
ถึงไล่ไปดอกหนึง
บ่อยู่ป่ามันนะ
หัวซักเลย
โอ้
กลางครับ
โอ้อันนี้เดี๋ยวจะทีมงานบ่โทรหาบ่นี่
อืมบ่บ่
ว่ามันจะถึกตามมาสิเด้อนี่
ตามเลยนะ ไม่ได้เอาโทรศัพท์มา
ว่าโอ้ยสลัดสัน ขนาดโทรศัพท์มาแล้วได้เมื่อแล้วกูว่า เออ
เอามาบ่ได้ลูกสาว
ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับส่องเบาสอนเท่าไหร่ แซ่บครับ
เอาหางมันมันเข้าไปเบิ่ง
ค่ำละ กลับมาฮอดกับพอดีแล้ว
เอ้ยมันลงแล้วกันยังว่ามันลงแล้วมันลงแล้วอยู่เฮาบอก
กินก้อยต่อพี่น้อง พากันเมื่อยมาก้อยต่อกิน
ไทยหั่ง
หางก่อไหว
เมนูอีสานครับ
บอก
แซ่
มันจะ
ว่าแล้ว
บๆ
ห้องใส่
เที่ยวไป
เข้า
อยู่เด้
ยุ่งไร
ก็สิเบิดติ๊บ
ว่ามันลงแล้ว
มันเอาไปทันทีดีเนาะมื้อเช้านี่บ้ามันคือมาทันทีเลย
มาฮอดแล้วก็มาเจรจากันก่อนงวดหน้าที่ว่าสิไปลักษณะจังใด
วางแผนวางแผนพี่น้อง
เอาแต่
วางแผนไว้
วางแผน
ว่าเฮาอยู่หันปึ๊บอยู่ต้นอยู่
อืม
วางแผน
คามันคือบ่เข้าซะนะเฮาอยู่หนทางมันไปจังได ต่อออกทางพุ่นหลายต่อออกทางทุ่งพุ่นหลาย
อ่าก่อนเพิ่นพิจารณาไว้ล่ะ
มันมันก็เลยบ่ขึ้นมาทางผี
งวดหน้ามึงเซ็ตงวดหน้านี่
คลิปยาวได้บาทนี่คลิปยาวได้นี่
อืม
เอาคลิปยาวกันบาท
แต่แต่ตัวที่บินข้ามสะพานไปนั่นน่ะคนละห้างกับตัวน่ะ
ยาวได้สั้นแล้ว
มามาซิมน้ำนะซิมน้ำนะ
มันจะอยู่ป่าตัวใต้อ่ะอยู่ป่าตัวใต้ก่อไว้ลงไปมันจะอยู่ป่าตัวนั้น
มันที่เด็ดเนี่ย
ครับสวัสดีครับมาพบกับเบาทินเมือง
อืม อ
ว่าเขา
การนะครับบรรยา
ื
บินออกมัน
กาศยามแลง
มครับ
ต่อห้างเดียวหันมันมันต่อห้างเดียวตัวอยู่ค่า
นะครับ มาพี่น้องมากินก้อยต่อนะครับ คุณนะ ก้อยต่อ
แนมกับอันมาดมันมันก็บินข้ามออกไปอยู่
หิวข้าวแห้งนะครับ
โอ้เอาหยังมาแลกก็บ่เอาดอกวะ
แต่ว่ามันไปไกล
เฮ็ดได้เลยนี่
อืมมันแซ่บมัน
อ่ะกินก้อยต่อพี่น้อง
อืม
ว่ายังว่าบ่ได้ขายจะเชื่อได้หาไปกินนะ
ซุ่มกัน